บอกเอาเปล่า
เฮ้ อ๋อนี่เหรอ ไหนไหน พี่บิ๊กมาดูยัง
มันนั่งงงอยู่นี่
โอ้ยอะตุปูตะปะกี่ตัวตัวเอง
หกตัวครับ
กี่ตัวนะหก
มันนั่งงงอยู่นี่ เดินไปก็ไกล
ยังเมน น่ารัก
เอาไปสิเอาไปเลี้ยงเร็ว
ไม่ไหวแล้วแม่เขาล่ะ
ไปไหนไม่รู้เนี่ยเดินไหนไม่รู้นะ
เอาไปเลี้ยงเร็ว
อุ้ย มันคลอดได้กี่วันแล้วเนี่ย อุ้ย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 
เอาไปเลี้ยงเร็วพี่เก๋
เริ่มเดินแล้วเนี่ยเริ่มนี่แล้วอ่ะจะ
อุ้ ย
เดินไกลแล้วเนี่ยมันจะออกแล้วรถจะทับมันเอา
ออกแล้วเนี่ย
มันเป็นหมาขนส่งเหรอตัวเอง
ใช่แล้วคน
แล้วทำไมเขาไม่เอาไปล่ะ
ทิ้งเขาไว้
เอามาทิ้งไว้เงี้ย
ใช่
แล้วแม่ไปไหนเนี่ย
โอ้ยน้ำมูกไหลนี่
งั้นนะ
6 ตัวเหมือนเดิมนะเจ้
เจ๊
มันเดินไปทางนู้น
เมื่อเช้าผมมาหานึกว่าใครเอาไปตัวหนึ่ง
มัน
นะ
หาเห็นเจอเห็นแค่ห้าตัว
เดินไปทางนู้น
กลัวงูไงกลางคืน
ฝน
ฝนเมื่อคืนมันตกหยุดไปแล้วเนาะ
น่ารักจะตายเนี่
อุยตุปุตะปะดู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 
ย ใช่เนี่ยน่ารัก
นู่นนู่นตัวนู่นตัวนู่น ดำขมับทั้งตัวเลยอะ
เลี้ยงแน่นอน นี่ไงนกมิ้นหาคนเลี้ยงให้แล้ว
ที่ มันยังมันยัง
เร็ว
ใคร
เฮ้ยเฮ้ยยังมันยัง
มีบ้านมีพื้นที่หน่อยเอาไปเลี้ยงหน่อย
เฮ้ยแต่
นี่
ไปบ้านมีเพื่อโอ้ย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 
ตอแหล
โอ้ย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 โอ้
ตอแหล
ยโอ้ยเงยเงยลืมตาไม่ลืมตา
เนี่ยอีตัวเนี้ยมันปากเปาะเนี่ยอีตัวเนี้ยปากเปาะ
เนาะ แหกมันแหกปอกแหกปาก
เนี่ยอีตัวเนี้ยปากเปาะมาก
ไม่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 อุ้ย
เนี่ยดูเหมือนหนูทำอะไรมันเลยอ่ะเนี่ย
อุ้ย
ปากเปาะมาก
มีถุงเท้าด้วยมีถุงเท้าด้วย
ดูหน้า นี่ดูหน้ามันเนี่ยตัวเนี้ยน่ารักเนาะ
มีถุงเท้าด้วย
เนี่ยตัวเนี้ยน่ารัก
บิ๊กมีถุงเท้าด้วย
ดูหน้า ทำอย่างกับทำอะไร
ดูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
อุ้ยทำจริงๆดีไหมเนี่ยโอ้
ดูดิเนี่ย
ย
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะดูดิเนี่ย
พี่บิ๊กเนี่ยถ้าเขามีพื้นที่เขาจะเอาตัวนี้นะแต่มัน ไม่สะดวกอะดูดิมีถุงเท้าด้วย
ไอตัวเนี้ยน่ารัก
น่ารัก งั้นเอาไปดิ นี่เอาไปเป็นเพื่อนเวลาขับรถ
ตีแม่ง หนูที่บ้านก็5 ตัวแล้ว
<laughs> ว้า ว
ที่บ้านก็5 ตัวแล้ว
นี่อยู่แม่ไปไหนเนี่ยแม่ไปไหนเนี่ย
นี่ตัวที่หนูชอบนี่ตัวนี้
จะนี่นั่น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 
ตัวเนี้ยที่หนูชอบ
โอ้ยยิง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 
น่าจะเอาไว้ที่บ้านแหละตัวหนึ่ง
แต่ตอนนี้ไม่รู้สึกรู้สาเลย
อันนี้หลังอาน
<laughs>
อันนี้อุ้มออกไปเล่นเมื่อเช้า
เนาะอู้หลังอาน
นี่ใช่นี่อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากที่ดูตัวมันดิ
โอ้ โอ้ดูโอ้ดูหลังดูหลัง
โอ้โห หน้า
ว้าย
ตัวผู้ด้วยเนี่ยตัวเนี้ย
อะจุปูตาปา
อุ้ยอุ้ย
จุปูตาปาแต่ถ้า ใช่ไหมตัวเอง
กันใช่ไหม
ถ้าตัวนี้มีถุงเท้าตัวเนี้ย
ดูหลังมันดิ
ถูกลักษณะเลยฮะ
ปลายขาว
ปลายขาวปลายขาว
ปลายหางเนี่ย
อืม
ไอตัวอุ้ย มีหน้าหมาอยู่ตรงนี้
นี่ นี่นี่
เห็นไหมมีหน้าหมาอยู่ตรงนี้
มีหน้าหมา อยู่เรานี่หน้าหมา
เอ้ยตัวนี้ตลกอะมีหน้าม้า
โอ้ ยมันยำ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 
อยู่ดงลูกหมา อยู่ดงลูกหมาเธอมาดูดิมันมีตัวหนึ่งมีหน้าหมาด้วย
<laughs> เออเนาะ น่ารัก
เออเนี่ยดูดิเนี่ย <laughs> ไอตัวเนี้ยหนูอุ้มออกไปเมื่อเช้าที่มันไม่ร้องเนี่ยไอตัวเนี้ย
อืม
เนี่ย